ทุกคนครูนิต้าไปเจอ AI สร้างเสียงที่ทุกคนจะต้องชอบแน่นอน เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยโคลนเสียงพากย์เสียงออกแบบเสียงรวมถึงทำเพลงได้ด้วย ในตัวนี้ตัวเดียวแถมมีฟรีเครดิตให้เราใช้ด้วยนะคะ ไปดูเลยค่ะ
เราสามารถใช้เจ้าตัวนี้ทำการพากย์เสียงนะคะ เพียงแค่เราใส่ข้อความลงไปเลือกเสียงตรงนี้ที่สำคัญเจ้าตัวนี้รองรับภาษาไทยด้วยค่ะ แถมยังมีรูปแบบเสียงพากย์ให้เราเลือกมากมายเลยค่ะ เลือกเสียงได้แล้วกด generate ก็จะได้ผลงานเสียงมาแบบนี้ค่ะ
ฮะ อะไรนะ เทคโนโลยีเสียง AI ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยเหรอ
เสียงเป็นธรรมชาติมากเลิศอะแต่ถ้าเราอยากได้เสียงของเราสามารถใช้ฟังก์ชันโคลนเสียงได้นะคะ เพียงแค่เราอัปโหลดเสียงของเราลงไปค่ะ เจ้าตัวนี้ก็จะโคลนเสียงเราเอามาใช้งานได้แบบนี้ค่ะ
นี่คือเสียงครูนิต้าที่โคลนนิ่งมาแล้วเหมือนไหมทุกคน
ได้อยู่นะ แต่ที่เจ๋งกว่านั้นไปอีกคือเจ้าตัวนี้สามารถสร้างเพลงได้ด้วยเพียงแค่เราใส่ข้อความลงไปก็จะได้เพลงมาแบบนี้เลย อย่างหนึ่งที่ครูอยากให้ทุกคนไปลองเลยเจ้าตัวนี้สร้างเพลงเพราะมาก ลองใส่คำสั่ง prompt ภาษาไทยลงไปบ้าง เขาสามารถสร้างเพลงพร้อมกับแต่งเนื้อเพลงภาษาไทยให้ได้แบบนี้เลยค่ะทุกคน เก่งขนาดนี้แต่มีเครดิตฟรีให้เราใช้ด้วยนะ แต่ถ้าอยากนำเสียงเหล่านี้ไปใช้เชิงพาณิชย์ก็เสียค่าบริการเริ่มต้นที่เพียงแค่ 4 ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น ราคาดีมากอะไปลองใช้กันได้เลยที่ minimax.io ค่ะ เลือก Product ตรงนี้เป็น Audio กดเข้าไปเราก็ใช้งานได้เลยค่ะ อย่าพลาด AI ดีๆ แบบนี้บันทึกคลิปนี้ไว้เลยค่ะ